กลับมา
ก็ต้องขอโทษจริงๆนะครับ ว่าอยู่ดีๆเนื้อหาที่กล้องมันไม่พอเฉยเลย ก็ผมก็จะโอเคตัดต่อมาอยู่ตรงนี้ ก็ผมก็จะต้องยิงลูกให้ได้เลย อ้าว
อ้าว
อีแมคโดนัลล์อีอ้วนไอ้
บึ๋ง
ชอบท่าตอนมันโยนจริงๆเลย
มันอยู่ตรงกลางแน่นอนครับพี่ทัศน์ โอ้
อุ๊ย
ดีมากครับ คุมระบบออโต้
สไลด์ อ้าวไม่ อีอ้วนนี่กระเด็นเอาพวกเราก็กระเด็น
กระเด็นหมด เด่นหมด
สไลด์ครั้ง
ซามูไร
ห้าหนึ่งอะเอาเด ทีมนี้อาจจะเป็นทีมเก่งระดับสามก็ได้ เอ๊ะระดับสองมั้ง เพราะว่าปกติผมไม่เคยแข่งกับไอทีมที่เก่งที่สุดเลย ทีมที่เก่งที่สุดมันจะเป็นแบบไหนเราก็ต้องมาติดตามดูกัน แต่ว่าคงหมดแล้วล่ะ
มันคงจบ part น่าจะมี part ย่อยมั่งนะพี่ทัศน์
ยอ
part ย่อยๆอ่ะ
เข้าด้วยโหโกปิวเลยอะ แม่งหกหนึ่งแล้ว แม่งเวลาจะหมดแล้วเนี่ยหกหนึ่งไปเฉย ไม่ต้องเอ้ยพวกเราไม่ต้องไปแย่งบอลเราให้พวกมันยิงสักลูกดิ เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะยิงไหมเวลามันจะหมดแล้ว
สองปึ๊บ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 
หมดแล้วครับ แม่งไม่ใช่ทำให้ตายควาย ก็เราก็ต้องขอจบ part ย่อเพียงเท่านี้ ก็ขอบคุณที่ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ก็เราก็จะมาเล่นเกมใหม่คือชื่อว่า Happy Wheel และ ก็ต้องรออีกว่ามันจะโหลดได้ไหม ก็ก็ขอจบเพียงพักเพียงเท่านี้ก็สวัสดีครับ
รู้สึกว่าพี่ทัศน์